สวัสดีครับคุณผู้ชมนะสำหรับทริปนี้นะฮะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันที่หุบเขาอวตาร เราขึ้นมาถึงด้านบนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นลิฟต์กันก่อนนะเขาบอกว่า ลิฟต์นะที่นี่นะฮะเป็นลิฟต์แก้วนะครับแล้วก็มีความสวยงามแล้วก็มีความน่าตื่นเต้นอย่างมากนะครับ
大片拔地而起的石公园，正是张家界的著名景点之一，
โอ้
张家界。都说张家界景有神仙，
สวยมากเลยวิดีโอถูกแล้ววิดีโอถูกต้องแล้ววิดีโอ
连宫殿的山顶上就是神仙居住的空中田园，那里生活着世世代代在山顶上耕作生息的土家族老百姓。
อวตารนะคะ กำลังขึ้นลิฟต์เลยนะคะลิฟต์แก้วเลยจ้า
各位来宾，电梯马上就要到站了，感谢您乘坐百龙天梯。
สวยมากเลยค่ะ
同时还要提醒大家，森林特级防火区内请勿吸烟。谢谢您的配合。
อ๋อเขาบอกว่าห้ามสูบบุหรี่นะคนที่สูบบุหรี่ตรงไหน
电梯开门后只有15秒的停留时间，请大家快速出电梯，外面有观景台可以观景拍照。祝您旅途愉快，
อ๋ออยู่นี่ หมดเวลาแล้วค่ะ
再见。
ณตรงจุดนี้นะครับเขาเรียกว่าเขาเทียนจือซานนะฮะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของเมืองจางเจียเจี้ยนะฮะหรือว่ามีอีกชื่อหนึ่งว่าเขาจักรพรรดินะครับหรือมีอีกชื่อหนึ่งว่า หุบเขาอวตารนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมเล่าประวัติคร่าวๆให้ฟังนะเพราะว่าประวัติไม่ได้มีเยอะมากมายนะครับเขาบอกว่าตรงนี้นะฮะเป็นเขตเอียนเจียเจี้ยนะฮะมีเนื้อที่อยู่ที่ทั้งหมด65 ตารางกิโลเมตรนะครับบนยอดเขาเทียนจือซานเนี่ยสูงประมาณ 1,250 เมตรนะฮะทางด้านทิศตะวันออกทิศใต้และทิศตะวันตกของเขาเทียนจือซานจะเต็มไปด้วยชะง่อนผาอันสูงชันนะฮะ แล้วก็ยังมีลำห้วยลึกและป่าหินมีหินยักษ์นะฮะในรูปลักษณะแปลกตายืนตระหง่านค้ำฟ้านะฮะจุดเด่นของเขาเทียนจือซานก็คือเทียนเซี่ยตี้อี้เฉียวนะครับก็คือสะพานใต้ฟ้าอันดับหนึ่งมีทิวทัศน์ที่สวยงามและเคยเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ชื่อดังหลายเรื่องแต่ที่ดังที่สุดและทำให้คนรู้จักที่นี่มากที่สุดก็คือภาพยนตร์เรื่องอวตารนั่นเองนะครับ ข้อมูลณสถานที่ท่องเที่ยวตรงจุดนี้นะฮะไม่มีมากนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ให้คุณผู้ชมชมภาพสวยๆกันแบบเต็มๆนะฮะจะบอกว่าทุกจุดสวยจริงๆนะครับ
อยู่ตรงไหนวะ โอเค อยู่มุมนี้ เห็นไหม
어딨어? 어딨어? 아, 진짜. 가버렸어?
บรรยากาศที่สุดยอดมากนะ นะฮะ ภูเขา แท่งนี้นะครับ เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องอวตารนะฮะ ลอดช่องนี้ใช่ไหม
ใช่ ช่องนี้เลย
บินมาจากตรงโน้น
แต่ไม่มีไอ้ด้ายแดงนี่นะไม่มี
กลับไปดูหนังก่อน
ต้องกลับไปดูหนัง
เฮ้ยไปโหลดใน YouTube
แล้วก็ผ่านต้นไม้ต้นนี้ไป เติร์ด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 แล้วก็ไปมุมนู้น
แล้วไกด์จะพาไปที่ไหนอีกเนี่ย
ย้อนกลับมาให้ดูอีกรอบ
จะกลับอยู่แล้วเนี่ย
พี่หนุ่มพูดจาไม่ไพเราะเพราะพริ้งเลยหนูว่าเป็นปู่แล้ว นี่เรากำลังรอขึ้นกระเช้าเนี้ยนะคะ ลงไปข้างล่างค่ะ
เดี๋ยวคนแซงคิวเดี๋ยวคนแซงคิวไปเร็ว
เห็นไหมกระเช้าสูงมากเลยค่ะ ไปแล้ว ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อคิวแล้วค่ะ
เราก็เดินทางลงมาถึงจุดที่ซื้อของที่ระลึกนะครับ ก็ขอบคุณนะสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะฮะ ถูกใจอย่างไรนะครับ ช่วยกันกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะฮะ จะได้เป็นกำลังใจในการผลิตคลิปดีๆ ต่อไปให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ